โอ้ ต๋ำน้ำพริกบ่แล้วเตื้อกาลุงแดง
อ๋อ ยังครับผม
ต๋ำน้ำพริกใส่หยังครับ
โอ้
วันนี้เยียะหยังกิ๋นครับ
หลามบอน
หลามบอน หรือว่าบ้านเฮานี่เปิ้นฮ้องแก๋งบอนเนาะ แก๋งบอนมาซอนแก๋งปี๋ คนเฒ่าคัน
จะหื้ออู้กะ
เออ บ่หื้ออู้
<laughs>
ครับผม บ่าเดี่ยวนี้แหลกได้ตี้หรือยัง
ก่ำลังได้ละ
ขอส่องผ่อหื้อกำ ส่องผ่อได้ก่อ ส่องเข้าใก้ๆ ก่ะ
เออ
ฮะ มันเข้าบ่ใก้อะ
เออ มานี่ป่ะ ก็คิงบอกแฮว่า
ก็ส่อง
แยงผ่อ
ก็ส่องผ่อได้ก่อ ส่องผ่อ
ได้
เพราะว่าหยัง ส่องแล ยังบ่ส่องผ่อมันได้หรือยัง
โอ้ เพราะตะกี้มันก็สะเด็นใส่ต๋าฮะ ฮะโล่นไปแล้วหน้า ยังบ่ตัน แสบไปแสบแง้ว ได้คิงมาฮะส่องแหม ก็คิงยังบ่ส่องคนเดียวว่อง
อ้าว ก็ส่องผ่อว่ามันได้หรือยัง
โอ้ มันก่ำลังจะได้ละ
ลุงชัย ขอกำปะ ลุงเป๋นคนดังเนาะ ขอส่องเข้าใก้ๆ ว่ามันได้หรือยัง
โอ้ ฮะ บ่ส่องแล้วฮะ แสบกั๋นต๋านี่ ฮะ ส่องอะ รอบละ มันสะเด็นแก่นต๋า แล้วคิงฮะไปส่องแหม ฮะ บ่เอาละ
ฮะ
ได้นี่มันต๋ำพริกแห้งอ่ะ
อู้ไปเลย มันก็ต๋ำปกตินะกะ เอาแหละ ส่องเลย
มาส่อง
ฮะ
ขอคนดังส่องผ่อสักกำเต๊อะ ขอคนดังส่องผ่อสักกำ
มานี่มา อ่ะ อ่ะ
ฮะ เออ
แม่ใจ๋ศอกแล้วเนอะ ตะกี้ฮะก็ส่องไปรอบละ มันสะเด็นเข้าต๋าฮะ ฮะใค่กิ๋นแล้วต๋ายกับคิงนะไอ้เสม คิงยังบ่ไปส่องคนเดียวคิง ไป คิงไปส่อง คิงหนีฮะอย่างไอ้เสม คิงยังบ่ลองไปส่องคนเดียวคิง มันสะเด็นเข้าต๋าฮะรอบๆ ละ ไป ไปส่อง คิงแน่จริงคิงไปส่อง เตียวไป ไปส่องคนเดียวคิง
ผมบ่ได้ดังนี่ครับ